ในที่สุดเฮากันย่างมาเจอเด้อค่ะเด้อ ดอกซากุระค่ะ ต้นงามบ่คะ ต้นเตี้ยงามบ่คะ ซากุระจะไม่มีกลิ่นหอมเด้อค่ะเด้อนี่คือต้นซากุระโอ้ยดอกดกค่ะ ดอกดก เบิง นี่คือหน้าบ้านเขาเนาะค่ะเนาะแต่ยังเป็นที่สาธารณะ ดังนั้นเราไม่ต้องว่านี่ดอกนี่ค่ะ ดอกมักท่านมักแอปเปิลเล็ก สวัสดีค่ะมื้อนี้ตื่นเช้ามา ทางการก็บอกว่า เดี๋ยวฝนจะตกอีกประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังแดดเบิ่งค่ะ แดดแจ้งจังปาง เบิ่งแสงแดด แสงแดดมีเท่านี้ล่ะค่ะบ่หลายบ่หลายบ่หลาย ดังนั้นเฮาก็ได้เวลาแล้วเด้อค่ะ เพชรวางแผนไว้ว่าสิไปแยกสตรอเบอรี่ให้หมู่ค่ะ ปลูกสตรอเบอรี่ให้หมู่เพราะว่าน้องอ้อมเขาไปเมืองไทยเนาะไปอยู่เมืองไทยประมาณสี่เดือนค่ะ กลับมาพอได้เก็บพาลูกพาเต้าเก็บสตรอเบอรี่ซั่นตั่วก็เลยสิฟ้าวไปจัดการให้เรียบร้อยค่ะช่วงนี้ฝนก็ตกมาตลอดเนาะค่ะเนาะจะเฮ็ดหยังก็ลำบากแหน่ปลูกผักปลูกหญ้า กะต้องตากฝนปลูกค่ะ เปียกหมอดสอดเปียกหมอดสอดเป็นธรรมดาของ <coughs> ไอ้เกษตรกรเนาะค่ะเนาะ เดะ อ่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินป๊าดเบิ่งแหน่ ป่านนี้พอฝนมาจั่งซี้ค่ะ มาทันทีเลยนะคะ ผีถากผีถาก หมายถึงหอยทากหอยทากค่ะ <coughs> เพชรก็สิมาแบ่งสตรอเบอรี่ของเพชรไปเนาะค่ะเนาะนี่คือแปลงสตรอเบอรี่ของเพชรดอกกำลังออกค่ะ ก็จะแบ่งไปตามจริงมันต้องแบ่งไปปลูกตั้งแต่หนา ตั้งแต่หนาหนา หนาหิมะหมดค่ะ แต่ว่าเพชรบ่มีเวลาค่ะมื้อนี้ได้วันดีคืนดีก็เลยสิมาจัดการให้เรียบร้อย มาค่ะ ไป ไปเบิ่งกัน ว่าบ้านน้องอ้อมไกลบ่ ก็ย่างจากน้องบ้านเพชรก็ย่างจากบ้านน้องอ้อมบ่ไกลค่ะ นี่ค่ะเลี้ยวเห็นบ่ค่ะหลังคาสีขาว นั่นคือหลังคาสีขาวส่วนโซนนี่เนาะค่ะเนาะ โซนนี่ก็สิเป็นอ่า หน้าหนาวเขาก็ เขาก็เอาไว้ เล่นมื่นเล่นหรือว่าหน้าร้อนจั่งซี้ก็พากันมานั่งปิกนิกครอบครัวเบิ่งเขาก็ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกาย เพชรก็เป็น เป็นอันนั้นอยู่เป็น เมเลมเมเลมก็คือเป็นสมาชิกอยู่ล่ะค่ะ ของที่ออกกำลังกาย แต่ว่าช่วงนี้เพชรยังบ่ทันออกพร้อมออกเนาะค่ะ เพชรถ้าให้ใกล้ๆหน้าหนาวจะค่อยสิ เริ่มออก อีกอย่างหนึ่ง ยิมเขาก็ยังปิดอยู่ค่ะ อีกบ่โดนนี้ล่ะค่ะ ก็น่าจะเปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าเริ่มเปิด เพราะว่าเพิ่งได้รับอีเมลมาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเขียวชอุ่มเขียวแบบเลี้ยวค่ะ อย่าว่าแต่อันใบไม้เขียวเลยค่ะ หน้าตา อ่า <laughs> ยูทูบเบอร์ก็เขียวคือกันค่ะ เจอแดดไปนิดหน่อยเขียวทันทีค่ะป๊าดเบิ่งบ่มึง นี่คือผัก ผักชีล้อมจะเห็นทั่วไปเนาะค่ะเนาะ เห็นทั่วไป นี่คือการออกกำลังกาย อันน่ะออกตูดออกนั้นออกนี่เบิ่งค่ะ บรรยากาศก็สิดีดีดี ม่วนอยู่เด้อค่ะ แถวนี้ บรรยากาศดี สิบเอ็ดโมงฝนมาต้องฝ่าวเร็วๆทันทีค่ะ นั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นซากุระเห็นต้นซากุระต้นนึงป๊าดดอกฟันสิงโตค่ะ ดอกฟันฟันสิงโตกำลังบานเพอเวอร์เต็มเลยเด้อค่ะ ฟันสิงโต จะเยอะแยะค่ะ เบิ่งในลานกว้างเบิ่งดอกสีขาวค่ะ มีไปทั่วเลยค่ะ หอม เพชรออกมาได้นิดเดียวค่ะ เกิดลังขึ้นหอยบ่ตันดังทันทีค่ะ ในที่สุดเฮากันย่างมาเจอเด้อค่ะเด้อ ดอกซากุระค่ะ ต้นงามบ่คะ ต้นเตี้ยงามบ่คะ ซากุระจะไม่มีกลิ่นหอมเด้อค่ะเด้อนี่คือต้นซากุระโอ้ดอกดกค่ะ ดอกดก เบิง นี่คือหน้าบ้านเขาเนาะค่ะเนาะแต่ยังเป็นที่สาธารณะ ดังนั้นเราไม่ต้องว่านี่ดอกนี่ค่ะ ดอกมักท่านมักแอปเปิลเล็ก แซ่บจะหอม แอปเปิลเล็กหอมไหม ดอกบ่หอมค่ะ แปลกมากเลยปกติดอกแอปเปิลจะหอมอยู่เลยค่ะ ชุดประจำชาตินอร์เวย์ก็จะเน้นดอก ดอกไอ้ <coughs> ดอกนี้ละค่ะ ดอกแอปเปิลดอกแอปเปิลความสวย ดอกซากุระเห็นบ่เห็นบ่ งามบ่คะ งามสุดๆแล้วก็ทนท่าหยาดน้ำหอม จะเป็นซอตัวนี้จะเป็นดอกเล็กๆ เป็นกีบคือดอกมะลิบานเฮาเลยเนาะ แม่นดอกมะลิบ่คะ หรือว่าบานไม่รู้โรย จะเป็นช่อๆบานไม่รู้โรย ไปค่ะ ไปต่อ ใกล้ถึงแล้วค่ะ นั่นค่ะ ดอกสีขาวที่เพชรทายบ่อยๆ แต่ว่าตรงนี้บ่ได้มาถ่ายเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ดอกนี้จะบานไปทั่วป่าค่ะ ดอกนี้เพชรก็ปลูกค่ะอยู่บ้าน แต่ว่าบ่ผ่านเด้อค่ะบ่ผ่าน เพราะว่าอะหยังบ่ค่ะบ่ออกดอกค่ะ ตายก่อน มันสิตายคือดอกแบบนี้เนี่ยค่ะ นี่เห็นอยู่บ่ค่ะ ก็จะตายจังซี่เลยค่ะ เบิ่งได้ล่ะ มีอยู่ทั่วไปดอกสีขาวค่ะ นั่นก็แม่นหมดเลยค่ะ กลิ่นจะหอมอบอวลอย่างชวนชื่นให้หลงใหลค่ะ แต่ว่าความหอมของมันน่ะเป็นพิษต่อเพชร <laughs> แต่ว่าเพชรก็สู้ไหวสู้ไหวค่ะ เห็นสตรอเบอรี่บ่คะ นี่ล่ะค่ะ เพชรสิจัดการปลูกใหม่เด้อค่ะ เบิ่ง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  <coughs> ต้องการปุ๋ยอย่างแรงนะเนี่ย เบิ่งค่ะ เพชรก็สิจัดการปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาไปปลูกหน้าบ้านดีกว่า เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นเชอรี่ค่ะ ต้นเชอรี่ขี้นกค่ะ นกกินแล้วก็มาขี้ใส่ ก็เลยเป็นต้นเชอรี่ ลมก็มาเนาะค่ะ กีบก็ปลิวโรยลงมาเบิ่ง เต็มสนามหญ้าค่ะ เต็มสนามหญ้านั่นคือดอกสีเหลือง นี่ก็คือดอกหญ้าค่ะ ข้างหน้าเขาจะอันนั้นหลายเนาะค่ะเนาะ เป็นดอกหญ้า เบิ่งมันขึ้นอยู่ เพื่อนบ้านของหมู่ค่ะ แบบหากโอ้ยเอายากเลยค่ะ แบบลึก ถอนจั่งใดก็ถอนบ่ขึ้นเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งจะให้เบิ่งหากของมัน รากของมัน ถอนออกมาเบิ่ง ตาหน่ายคักหญ้า หาก เหนียวขนาดเด้อค่ะ เหนียวอย่าบอกใคร เบิ่ง เอานั่นเบิ่ง ถอนบ่ขึ้นค่ะ ถอนบ่ขึ้น นี่คืออะไรอะ ต้นไม้ ต้นเก่าสิเหลือไว้ค่ะ กะเพชรก็สิตกแต่งตัดมือ นี่คือมือสตรอเบอรี่ เวลามันจะออกมา มันก็แยกออกมาจั่งซี้เนาะค่ะ แต่นี่มันตายค่ะ เพราะว่ามันละลงลงมาบ่โดนดินค่ะ ไม่ทนต่อหิมะ ดังนั้นเราไม่ต้องห่วง เราก็จะจัดการเขาออกเนาะค่ะเนาะ ขอเวลาจัดการก่อนไปปลูกแปลงใหม่ด้วยค่ะ เตรียมปลูกด้วยค่ะ เตรียมปลูก ตอนนี้ก็มาหอดหน้าบ้านแล้วเนาะค่ะ หากก็จะใหญ่ค่ะ ตัวใดไอ้ได้ดินดีเนาะค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันก็เฮาก็สิเลือก อ่า ตัดมือออกค่ะ เพราะว่ามันจะมีมือยาวแล้วย้วยจังซี่เนาะค่ะ ยากในการปลูก ดังนั้นตัดค่ะ ตัดตกแต่งจะได้ง่าย ง่ายในการปลูกค่ะ นี่เลย แดดบ่ฮู้ว่าสิถึงหรือเปล่าค่ะ แต่คิดว่าเครื่องมื้อแดดน่าจะถึงเนาะค่ะเนาะตรงนี้ ถ้าแดดดีสตรอเบอรี่ก็จะหวานเนาะค่ะ แดดดีดินดีความอุดมสมบูรณ์ก็สวยปีที่แล้วเพชรปลูกกำกวางตุ้งไว้ค่ะ บอกได้เลยว่างาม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  เพราะว่าได้ดินดีค่ะ ปีนี้บ่มีดินใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พื้นที่ในการปลูก ก็สิอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะ เป็นหน้าบ้านค่ะหน้าบ้าน มาค่ะได้เวลาปลูกแล้วค่ะ จัดการลุย เบิ่ง ปลูกเป็นตา งามคัก แข่งกับฝนเด้อค่ะ ฝนกำลังเทลงมา เราก็จะเอาทีละต้นทีละต้นค่ะ จะบ่เอาเป็นกอเด้อค่ะ จะเอาทีละต้น เพื่อที่จะให้มันคุมไปหมดเนาะค่ะเนาะ ปลูกที่ๆค่ะ เอาทีละต้น เพราะว่าปีหน้าอาจจะได้เปลี่ยนนะคะ อาจจะได้เปลี่ยนที่ ถ้า ถ้าไม่อิหยังก็ ถ้าได้ผลไม่ดีเนาะ สูตรนี้เลยครับ เพื่อความรวดเร็ว บ่ปลูกเป็นกอนะคะ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นจั่งใดค่ะนะ คือการเพื่อที่ปลูกจะเก็บพันธุ์ไว้ค่ะ เก็บพันธุ์ไว้ได้กินด้วยค่ะนะ ปลูกแบบเรียบง่าย บ่ได้ปุ๋ยมาจัดค่ะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้คลิปปลูกสตรอเบอรี่เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งค่ะ ว่า อ่าคลิปต่อไปสิได้มาเฮ็ดคลิปอ่าเก็บสตรอเบอรี่บ่ค่ะ ค่ะเพชรขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ฝนมาแล้วเพชรต้องฟังเพลงแล้วพาปลูกไปเร็วๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน จงสุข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 